โอเคครับมาตอนนี้ part ที่สองกันดีกว่านะครับผมฮะ เฮ้ยเดี๋ยวตอนแรกผมคิดว่าเขาจะเล่นปักเสืออะไรนี้แถวนี้ทำไม
One,
เขาเล่นเนี่ย
two, three,
เกิดอะไรขึ้นอ่ะเล่นนี่ผมอัตลิต่อได้นะ
four, five.
เฮ้ย ทำไมอ่ะ ถ้า เล่นตรงนี้อัตลิเล่นนี่มามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นปะ อันนี้ออกมาผมกินนี่ยังใหญ่เลยนะเนี่ยก้อนเนี้ย ใช่ปะ เขาได้พื้นที่ตรงนี้หรอ เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้เอามา ผมแค่เอาแต้มตรงนี้ทีละนิดทีละนิด ปิดตรงนี้ทีนิดนี้นี่ก็ได้แล้วป่ะเนี่ยสไลด์ไม่ให้เขาได้พื้นที่ใหญ่อย่างเช่นอย่างเงี้ย
One, two.
ผมว่านั่นจะแต้มผมว่าโอเคแล้วนะหรือว่าผมเล่นอย่างเงี้ยก็ใหญ่เหมือนกัน เนี่ย นะปิดนี่ ปิดนี่ตั้งขึ้นปิดนี่ ถอยเบียดเล่นนี่ ปิดนี่อัตลิขึ้นมาเล่นนี่ ปิดนี่ต่อปิดนี่ปิดนี่ปิดนี่ เล่นได้ไหมอ่ะถ้าเล่นนี่
One, two,
ปิดนี่ปิดนี่
three, four, five, six,
อื
seven,
มอ่ะอีกสักทีอ่ะอีกสักทีอ่ะ
eight.
<laughs> อ่ะอีกสักที อ่ะแล้วมินิใหญ่ใหญ่ จริงมินิก็ใหญ่นะจะทักกินก้อนนี้ไปเลย แต่ผมเลือกลักษณะลักลักษณะเป็นนี้ดีกว่านี่ผมว่าผมว่าโอเคแล้วนะนี่คือเขาเล่นอะไรก็ไม่รู้ อันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวต่อขึ้นมา มันไม่มีอะไรป่ะผมเล่นนี้ได้แล้วป่ะ ตึกตึกต่อขึ้นปิดนี่ปิดนี่ ตอบ ถ้าเราเล่นนี่ไปเลยโชะ นี่เป็นนี่เล่นนี่เล่นนี่ อืมผมกลัวเฮ้ยแต่มินิน่าจะรอดแล้วป่ะ
One, two, three,
เล่นนี่เขากระโดดไปเลย
four,
เออใช่ถ้าเล่นมินิมันกระโดดไปเลยนี่หว่า
five.
เล่นนี่มาผมต่อลงก็ใหญ่เบ้อเร่อเลยตอนนี้ขาวไม่มีแต้มเลย อ๋อสไลด์นี่หรอ ปิดนี่ เล่นนี่ ชื่อตัดนี่ใช่ไหมถ้าผมเล่นนี่ถอยเล่นนี่ปิดนี่ปิดนี่ อ่าโอเคผมสามารถกินตรงนี้ได้แต่ว่ากินตรงนี้มันก็ไม่ได้ใหญ่แล้วว่านี่ผมน่าจะเล่นนี่ก่อน คือตรงนี้ผมไม่รู้ว่าใหญ่ไหมแต่ว่าตรงนี้ผมได้เซนเต้อะ ตรงนี้ด้วยตรงนี้ได้เซนเต้เปล่าไม่รู้จึกจึกจึก น่าจะได้นะตอนนี้มาเพราะผมต่อลงดีกว่าใหญ่มากเอาอัตลิก่อน ถ้าผมปิดตรงนี้ใช่ปะ กินตรงนี้ผมก็จะได้ มันจะเสียเซน เราจะได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแต้ม เราจะได้แปดแต้มเหรอ อย่าบอกว่านี่ข่าวจะเล่นนี่อ่ะ กินต่ออีกทีนึงเลยนะ คืออะไรที่เป็นโบโนกิคือมันใหญ่มากอ่ะ อืม เชื่อม ทีนี้ผมมีทางเลือกอะคือผมจะต่อขึ้นหรือว่าผมจะเล่นนี่ดี ถ้าผมถ้าเขาเชื่อมเม็ดนี้มันจะทำลายบ้านผมไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ถ้าเล่นเม็ดนี้ต่อมาเราก็สไลด์พื้นที่ตรงนี้ได้ไปตรงนี้ มาตรงนี้ยังไม่รอดนี่ เออ ใช่
One.
โอเค เลยตัดสินใจเล่นนี่ก่อน เพราะตรงนี้ยังไม่รอดเลย ถ้าเล่นนี่ปุ๊บสไลด์ปาปิดนี่ ปิดนี่หรอ อืม ตรงนี้ อันนี้ก็ใหญ่เนี่ย เนี่ย ได้มาหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด นี่ก็ใหญ่ ทำไงต่อ ปิดนี่ปะ ปิดนี่ ผมน่าจะเสียเซนแล้วมั้ง ชับชับชับถอยออกมา ทำอะไรเขาไปได้หนึ่งสองสามสี่สี่แต้มเอง นั้นอันนี้ใหญ่สุดละ โชะปิดนี่อัตลิ โอเค อันนี้น่าใหญ่สุดละ เออ ลืมไปวันนี้สีดังเพชรด้วยนะ สอบผ่านกับเราซื้อด้วยนะครับผม จริงก็ เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นใครมีเพชรอะไรเงี้ย จะต้องสอบกันเราซื้อนะครับผม อยากเป็นหนึ่งดั้งเพชร สองดั้งเพชร สามดั้งเพชรเงี้ย ก็ต้องสอบกันเราซื้อหมดเลย อืม เคนิเซนเต้นี่ แต่ผมเบียดผมไม่เซ็นนะ เชื่อม อ่า ที่เม็ดนี้เหรอ โอเค ผมเชื่อม เอ้ย เอ้ย เล่นเม็ดนี้ แน่นอนกะจะตั้งขึ้นตรงนี้เชื่อมสินะ มันก็คงต้องเล่นนะ ไม่งั้นโดนทิ่มไม่ได้ ถ้าเล่นนี่ปุ๊บออกมาเขาเชื่อมปิดนี่ อ่ะ แต่ถ้านี่ผมเล่นตรงนี้ได้นะ ใช่ป่ะ ได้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  โอ้โอสองสี่ ตรงนี้มีปั๊บปั๊บ หนึ่งสอง ถ้าเล่นนี่เราสามารถเล่นนี่ โอเคอันนี้ใหญ่กว่า ถอยเชื่อม อืมตรงนี้ผมกำลังคิดจะกินดีไหมตรงนี้มันกินไปก็ประมาณสี่ป่ะ ห้าแต้มหกแต้ม ตรงนี้เรามีสอง ไม่แต่กินใหญ่สุดละ ตรงนี้ก็ใหญ่อะตรงนี้ก็ใหญ่กินก็ใหญ่นี่สี่แต้ม อ่ะกินแล้วกัน
One.
<laughs> เพราะถ้าเขากินออกมาไส้สี่ตรงนี้อาจจะเพิ่มแต้มได้อีกสองแต้ม เชื่อม ชึบอาตาลิขึ้นมาอาตาลิเมนี้ชิบปั๊บ เชื่อมเม็ดนี้ ตามเชฟเราก็เล่นเม็ดนี้อ่ะ สองนี่ใหญ่มากกับตรงนี้ใหญ่มาก โอเคอันนี้รับอยู่แล้ว อืมถ้าเขากินถ้าเอาเชื่อมตรงนั้นผมก็จะเล่นตรงนี้ แลกกัน อ่าโอเคเล่นนี้ คงไม่แลกมินิหรอกมั้งถ้าเล่นนี่ผมเล่นนี่เขากินเฮ้ยไม่ได้ดิเออผมต้องต่อออกนี่ว่า โอ้ไม่เออ เอ้ยโอเค เอ้ยเขาเขาจริงๆเป็นผมผมอัตลิส่วนเลยนี่เลยนะ <laughs> เขากินนี่ใช่ป่ะผมกินนี่ เขาทำไงอ่ะกินนี่เหรอผมก็แค่เชื่อมตรงนี้ไง อย่างนี้ออกมาดีกว่า อย่างนี้ถือว่าพอคุยกันได้ เล่นนี่ใช่ป่ะเล่นเนี่ยสมมติว่าผมผมผมมาเล่นนี่เลยนะถ้าเขาเล่นตรงนี้จริงๆกินปุ๊บแล้วเล่นอย่างเงี้ย อืม ทำไงดีทำไงดีนี่อัตลิกินเชื่อมมินิเป็นนี่ อืม
One, two, three,
จุดนี้ใหญ่นะผมว่าจุดนี้ใหญ่มาก
four, five.
ตรงนี้ก็ใหญ่ตรงนี้มีสองแต้มเนี่ย โอ้นี่ก็แต่ตรงนี้มันลดแต้มเขาแต่ไม่ได้เพิ่มแต้มเราเล่นนี้ก็โอเคนะนี่ก็ใหญ่ หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเคอัตลิ อืมตรงไหนอีกตรงไหนอีก แต้มใหญ่แต้มใหญ่ นี่น่าจะใหญ่แล้วนะใหญ่สุดแล้วมั้งขึ้นมาสองสามตรงนี้สามสามสามเล่นนี่ อันนี้ใหญ่เหรอ ไม่น่านะ มันไม่ ผมไม่ได้มือ นี่ เล่นนี่ ออกมา มันไม่ได้เสียเส้นนะนะ ถ้าเล่นนี่เหรอ ถ้าเล่นนี่ เล่นนี่ อัตลิตัดนี่ใช่ไหม โอ้ เออว่าได้ตรงนี้มา เฮ้ย ชิบหายละ เดี๋ยวเราต้องรับตรงนี้ก่อน <laughs> อ่า อันนี้เอามาลดไปเท่าไหร่ ตึกตึกนิดหน่อยปะ ตึกตึกตึกไม่เอา ตรงนี้สอง เล่นนี่ก็ลดไปสองแต้ม ถ้าเล่นนี่ตัดออกมา ชับชับ ถ้าตัดโชะกินนี่กินนี่ อ่าโอเค เล่นนี่แหละ โอ้ยผมละเกลือบจริงๆ เม็ดนี้ใหญ่กว่ามากเลยนะ จริงผมคิดว่าเล่นเนี่ยออกมาเนี่ย ถ้าผมเชื่อมเขาเล่นเนี่ยออกมาเนี่ยเขาได้พื้นที่มาเพิ่มอีกสองแต้มเลยนะ นี่ใหญ่กว่า ตัดตรงนี้ออกมาเชื่อมมาไม่น่ามีอะไร กินนี่ได้ เชื่อมมานี่น่าหมดละ เชื่อมปิดนี่ถอยนี่ ตัดตรงนี้ไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นนะ เราเล่นนี่ดีกว่าปั๊บ ปิดตรงนี้เหรอ นั่นแน่ โอเค ปิดนี้ก่อน จริงๆ ถ้าแลกกันจริงๆนะ ถ้าเล่นนี่แล้วเขากินใช่ป่ะหกแต้มใช่ป่ะ เราถอยอีกทีหนึ่งปั๊บปั๊บ ตรงนี้เราจะลดหนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ นี่โฮลี่นี่นี่ได้เอ็นเกมตรงนี้ต่อ โอเคนี้ไม่น่ามีอะไร ข่าวนี้บ้านใหญ่ จริงๆ ข่าวแรกตรงนี้กับตรงนี้ เอ้ย แต่เขาได้มาเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า หก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สอง สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ แต้ม ไม่รู้เหมือนกันแฮะ แต่ข่าวก็ได้ยี่สิบสี่อ่ะ แต่ตรงนี้ผมว่าผมโอเคนะ แต้มผมใช้ได้เลยนะ ตัวนี้อาตีไปยี่สิบห้าแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่ะ สิบสาม ด้วย สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สามสิบ ยี่สิบห้า ห้าสิบห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หกสิบห้า ขาวมีหกสิบห้า บวกคงมีเป็น เจ็ดสิบสองครึ่งป่ะ เรามีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง สี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ อ่าสามเอ็ดสามสองสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสอง ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ด หกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหก หกเจ็ดหกแปดเฮ้ยบ้าน่ะแพ้เหรอ เออ เราลืมนับตรงไหนอ่ะแปดสิบแล้ว ไหนอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าอันนี้ไง อ่าเจ็ดห้าเป็นแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดเขามีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สิบสอง สี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้า ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่ หกสิบสี่ หกสิบห้าหกสิบหก หกสิบหกกับอีก หกแต้มครึ่งเป็นเจ็ดสิบสอง ผมมีเท่าไหร่แปดสิบเอ็ดป่ะ โอ้ยชนะอยู่ชนะประมาณสิบแต้มป่ะเหมือนหรือไม่ถึงสิบแต้มประมาณนี้ อันนี้ได้อยู่ แต่ตรงนี้เขาไม่รับจริงเหรอไม่รับนี่ผมเล่นโค้ดตรงนี้เลยนะ
One, two, three, four.
เป็นโค้ด อ๋อไหน โชะปิดนี่ ปุ๊บเอ้ย เจ้าจะมากินข้าอย่างนั้นหรือ เราต้องเชื่อมสินะ แต่ดูก่อนว่าเรามีโค้ดจุดไหนเล่นอีกไหม นี่หนึ่งจุด ปุ๊บปึ๊กปึ๊ก สองปะ
One,
นี่ผมเล่นโค้ดได้เลยนะปากเขาให้
two.
อ๋อมีโค้ดตรงนี้อีกนี่หว่าของสีขาว ชึบ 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 โคะเราโคะเราโคะเราตรงไหนอีก ตรงนี้ไม่ได้โคะแล้วล่ะ อ่ะ อันนี้น่าจะใช้โคะอยู่ ถ้าเขาเชื่อม อ่า โอเค อย่างงี้พอคุยได้ ได้โคะอีกหนึ่งจุด โอ้ นี่มีสองโค้เลยนะ ตรงนี้ขึ้นมา ตรงนี้อีกที อืมฮึ โอเค นี่เราก็มีโค้ดนี้จุดหนึ่ง ขาวก็จะมีหนึ่ง หนึ่งจุด สองจุด เอ้ย ไม่ได้ดิ เพราะตรงนี้เราตะลีอยู่ เฮ้ย ได้อยู่ ถ้านี้โค้ออกมาผมโอเค มีโค้ดนี้ด้วยที่เขาเล่น เออว่ะ ผมมีโค้ดตรงนี้ด้วยเหรอ ถ้างั้นโค้ดเราก็เล่นตรงนี้ เพราะว่าจริงๆตรงนี้เป็นโค้ดนั่นได้ สองกินนี่สาม เฮ้ย หลายจุดเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าไปเล่น อืม กิน เราต้องเล่นนี่อยู่แล้ว โชะ อันนี้เขาจะเหลือโค้ดหนึ่งจุดใช่ปะ เราเหลือโค้ดในจุดหนึ่ง ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นโค้งไหม ถ้าเล่นทิ่มตึกตั้งขึ้น แล้วปิดตรงนี้ เราเบียดตรงนี้ขึ้นมา ตรงนี้ขึ้นมาเล่นนี่ เราเบียดนี่ ไม่รู้ว่าเป็นโค้งหรือเปล่า แต่ถ้าเราเล่นแบบนี้ เราจะสามารถตัดลิแบบนี้ได้ขึ้นมา แต่ไม่รู้ แต่ แต่เนี่ยโค้งแน่นอน เนี่ยผมกำลังหาโค้งอีกจุดหนึ่งอยู่เนี่ย อืม โห เฮ้ย ได้โค้งจุดหนึ่งนี่หว่า ตรงนี้นี่หว่า ไอ้ยะ แล้วเราต้องทำยังไง กินนี่เหรอ กินนี่เขากินนี่ ไม่ ไม่ใช่ดับเบิลโค้งแล้วดิ ถ้าเล่นนี่ ถ้าเล่นนี่ เชื่อมปิดนี่ ปิดนี่ เล่นตัดนี่ ไม่ใช่โค้งแฮะ เอาไงดีเล่นนี่เหรอ
One, two, three, four, five, six,
อืม
seven, eight.
ไม่มีโค้ดเล่นแล้วอ่ะ <laughs> อันนี้เหรอ อัตตาลีมินิก่อน โค้ดสีขาวเยอะกว่า เยอะเลยแหละ อ่ะเชื่อม อืม ปิดนี่เหรอ ได้หนึ่งแต้มป่ะ ลดเราหนึ่งแต้ม ตรงนี้ใหญ่นะผมว่า ปิดนี้ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่เลย กินใหญ่กว่า กินนี้ก็ใหญ่ อัตลิ ตรงนี้เราลดหนึ่งแต้มใช่ปะ เฮ้ย อ๋อ ตรงนี้มีสองแต้ม มีค่าเท่ากันแฮะ งั้นเรารับด้วยกัน ผมก็ลืมคำนวณว่ามีโค้ดตรงนี้อีกเนี่ย โอ้ ตายตาย โค้ดผมเลยแพ้เลย อ่านี้เสียเซนนะ มีค่าสองแต้มเท่ากันเหรอ อืม น่าจะหมดแล้วมั้งถ้าอย่างนี้ออกมาเราเล่นเชื่อมนี่ ปิดโคนี่ อืม จุดไหนนะ เราปิด จะบอกจะปิดโค้ดตรงไหนเนี่ย ลืม เชื่อมอ่อนนี่ไง เจอละ โอเค เชื่อม อือฮึ อืม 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 อืม
One,
หมดแล้วมั้ง
two,
ใช่ปะ หมดแล้วมั้ง
three,
ใช่ครับน่าจะหมดละ
four,
งั้นเราผ่านเลย
five, six, seven.
น่าจะไม่มีอะไร อัตริเชื่อม อืม ตึ๊บ ตึ๊บ ปิดนี่ เราเชื่อมนี่ ปิดนี่ ปิดนี่ ตัดนี่ ไม่มีอะไรแล้ว เชื่อมแล้ว ผ่านละ ตัดนี่ เชื่อมปิดนี่ อัตลิ นี่ไม่ได้ โอเค ไม่มีอะไร อัตลิมินิปุ๊บ ปิดนี่ก็หมดแล้ว จะเดินให้จบเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ โอเค โอเค ต้องรับ <laughs> เฮ้ย มีตรงนี้ด้วยนี่หว่า ลืม อ่า โอเค ต้องรับให้หมดเหรอ เป็นจีนเหรอ อ่า อันนี้น่าจะหมดจริงแล้ว ผ่านเลย จบ โอ้ ชนะแปดแต้ม อ่า โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมฝากด้วยกดไลค์ด้วย กด ซับสไครบ์ นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับผม โอเค ครั้งนี้ก็สวัสดีครับ